ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD อาจจะไม่เห็นผมนะ เพราะว่าผมหันอีกทางหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราวันเล่นคอมเล่นเกมไดโนเสาร์กันดีกว่า เดี๋ยวก่อน โอเค อ๋อทำไมโอ้ตกใจ อืม เดี๋ยวผมมานะ ผมไปเอาเมาส์แป๊บ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็เอาเมาส์มาแล้ว นี่คือเมาส์ ของผม โอเค เรามาเล่นเกมดีกว่า เราจะเล่นเกมไดโนเสาร์ก่อนแรกกดคลิกเข้าไปใน Google Google Home หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค แล้วก็กดพิมพ์อะไรก็ได้ แล้วก็กด Enter แล้วมันก็จะขึ้น ถ้ามันไม่มีเน็ตนะ แล้วมันก็จะเล่นได้ นี่ไงมาแล้ว โอเค มาเริ่มเล่นกันดีกว่า โอเค ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม โอเค let's go มาแล้ว อืม ก็จะให้กระโดดข้ามกระบองเพชร ก็มีเสียงด้วยนะ ก็มีอยู่แล้วแหละ มันก็เป็นเกมข้ามเวลาไปอีกอย่าง แต่บางคนก็เล่นจริงๆจังๆด้วยนะ <laughs> เว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ขึ้นมาอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โห คนเล่นเกมอยู่ ดู แพ้เลย game over เลย มา เอาใหม่เราจะเล่นสักประมาณสามตานะ เพราะว่าผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย อืม อืม โห กระโดดรัวมาก ไอ้ยตกตกตก วีวีวี วีวี อืม ว้าวว้าวเอ้ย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 โอ้ตกตกตก ผมอยากรู้มากเลยว่าถ้าจบเกมแล้วมันจะเป็นยังไง ผมยังไม่รู้ เฮ้ย เกือบโดน พรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปอีกก็ได้ เกม แต่ยังไม่รู้นะว่าเกมอะไร แต่เป็นเกมในคอมนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกมอะไร โอเค เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ไปทำงานกับแม่ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ผมดีดนิ้วไม่ได้ งั้นก็ใช้ตบพื้นเอาแล้วกัน โอเค นั่นแหละ โอ้โห โอ้โห เล่นมาตั้งสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ อันนี้มันคะแนนเยอะกว่า อันนี้มันคะแนนต้อง สี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าอันนี้เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เออ เดี๋ยวกันนะ คะแนนทั้งหมดเป็นหมื่นเลยเหรอ ว้าว เพราะแต่เกมแบบนี้ก็มีในโทรศัพท์เหมือนกันนะ พิมพ์ว่าไดโนเสาร์แค่นั้นแหละ แล้วก็จะเห็นมันเกมมันจะชื่อไดโนเสาร์หรือไดโนเสาร์นี่แหละ นะ ก็เล่นไปเลย สนุกดี ข้ามเวลา อ๊ะตู แต่เล่นไปนานๆแล้วมันจะหัวร้อนนิดนึง โอ้ อะไรเนี่ย คะแนนสูงสุดผมอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ มันต้องใช้สมาธิมากมาก เลย โอ้ย ทำไมมัน ยากจังเลย เล่นนานๆเริ่มหัวร้อนแล้ว เฮ้ย กระโดดทำไมเนี่ยมันยังไม่ถึงกระดองกระดองกับ กระบองเพชรเลย เห็นไหมนี่ต้องเห็น โอเค โอ้ยพัดลมก็ไม่โดนผมเลย อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมเล่นไปได้ไงสี่ร้อยเก้าสิบ อืม เล่นไปนานๆแล้วมันจะเริ่มเร็วขึ้น ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ นี่ไง ห้าร้อยแล้ว ทุกคน หกร้อยแล้ว โอ้พระเจ้า โอ้โห โอ้โห ทุกคน โอ้ โห ทุกคน โอ้โห เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ ดีใจ โอ้ ผมเล่นมาได้ไงเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้ พระเจ้า เล่นมาได้ไง โอ้โห นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อืม โคตรเทพอะครับทุกคน เราต้องตั้งใจเล่นมากมาก เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ นานแล้วเหมือนกัน เพราะว่า ไม่มีอะไรจะกิน เพราะว่า ขี้เกียจถ่ายนั่นแหละ ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็เปลี่ยนปกช่อง ต้องถึงเจ็ดร้อยก่อนใช่ไหม ถึงมันจะมืด เหมือนมันจะดำอะใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ใช่ปะ เอ้ย โอ้โห ตรงนี้โคตรยากเลย <coughs> ตอนนี้เพิ่งร้อยเดียว เฮ้ย โอ้ย ผมจะไม่พูดอะไร มั้ง เออเออฮะ แป๊บหนึ่ง ขอตานี้ ขอสองตา ลาซาเดือ นี่ก็เป็นเกมว่างๆอย่างหนึ่ง ใครว่างก็ ปิดเน็ตแล้วก็มาเล่นได้ ว่างจัดๆ มันยากมากเลยนะเนี่ย สองร้อยแล้ว อันนี้ไม่ใช่คอมผมนะ คอมแม่ เอ้ยก็ เราต้องมีสมาธิอย่างมาก มันคือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล กูเกิล ดอท คอม ชื่อแอปเนี้ย ชื่อ Google นั่นแหละ Google คอม สองร้อยแล้ว ไอ้ ไม่ เกมนี้ก็แค่กดแค่ สเปซบาร์ หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไร อะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไร ที่มันเป็นแป้นยาวๆ นั่นแหละ ผมกระโดดก่อนที่ เมาส์ เอ้ย ที่กระบองเพชรมันจะมาอีก โอ้ บ้านที่ผมอยู่นี่มันไม่ใช่บ้านนะ มันเป็นห้องเช่าหรือเปล่า น่าจะใช่ เออ คือน้ำมันเย็นมากเลย ผมก็เลยต้องต้มน้ำอาบ ต้มน้ำ พอต้มเสร็จใช่ไหม แล้วก็ต้องเอา น้ำที่ต้ม แล้วก็เอาไปใส่ถัง แล้วก็อาบ เพราะไม่งั้นมันร้อน เอ้ย มันหนาวมาก โอ้ นี่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เออ โอ้ย เกมอะไรเนี่ย บางคนก็อาจจะบอกว่าเกมไดโนเสาร์ไง ใช่ไหม เล่นมันสองมือนี่แหละ มันมีสูตรโกงไหม ไม่งั้นผมจะโกง ชี้ ผ่านมาได้ไงครับเนี่ย เฮ้ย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  สามร้อยแล้ว มันจะมีใครถึงหมื่นไหม มาห้าร้อยแล้วโอ้โหไม่ ไม่ เล่นตั้งนาน มันมีสูตรโกงอะไรไหม ไม่มี โอ้ย โอ้ เราไปได้ไงวะนั่นน่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้านั่นน่ะ อะโถ โอ้โห โคตรเก่ง นี่เรามาสามร้อยแล้ว ผมจะไม่พูดแล้ว ไม่งั้นผมเสียสมาธิ กลางคืนแล้ว โอ้ ทุกคนผมเล่นได้หนึ่งพันน่ะว้าวว้าวว้าวพระเจ้าผมเล่นได้หนึ่งหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสามว้าวพระเจ้า โอ้ ว้าว ปล่อยลำแสงออกจากปาก โอ้ ยากมากมาก โอเคนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย